เรียน ท่านอาจารย์อาวุโสทุกท่านนะครับท่านคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลครับ ท่านกรรมการสมาคมศิษย์เก่าแพทย์ศิริราชทุกท่านครับและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ บัดนี้ก็เป็นถึงเวลาฤกษ์งามยามดีนะครับในการที่จะถึงพิธีนะครับรดน้ำขอพรนะครับท่านอาจารย์อาวุโสและก็ศิษย์เก่าอาวุโสนะครับ ขออนุญาตกราบเรียนเชิญนะครับท่านอดีตนายกสมาคม ศิษย์เก่าแพทย์ศิริราชครับท่านรองศาสตราจารย์นายแพทย์ป่วนสุทธิพินิจธรรมครับและท่านคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลครับท่านศาสตราจารย์นายแพทย์อภิชาติอัศวมงคลกุลครับได้มอบดอกไม้นะครับให้กับท่านอาจารย์อาวุโสและก็เริ่มในการรดน้ำขอพรครับอาจารย์ เชิญครับขอบพระคุณครับ ศิริราชเราคำนงไว้ซึ่งวัฒนธรรมนะครับ SIRIRAJ นะครับ Seniority หมายความถึงความเป็นกัลยาณมิตรการที่ศิษย์เคารพบูชาครูบาอาจารย์นะครับครูบาอาจารย์ให้ความเอ็นดูนะครับแล้วก็ให้ความรักใคร่กับลูกศิษย์ครับ ขออนุญาตเรียนเชิญนะครับ งั้นขออนุญาตเรียนเชิญท่าน แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับรดน้ำขอพรท่านอาจารย์ผู้ใหญ่ครับ นะครับ ท่านอาจารย์ท่านแรกนะครับท่านศาสตราจารย์เกียรติยศนายแพทย์สงครามทรัพย์เจริญครับ ท่านเป็นศิษย์เก่าแพทย์ศิริราชรุ่นที่57นะครับ ครับ ท่านที่2ท่านศาสตราจารย์กิตติคุณนายแพทย์สุพรเกิดสว่างครับ ท่านเป็นศิษย์เก่านะครับแพทย์ศิริราชรุ่นที่57ครับ อันนี้นะครับท่านที่3ครับท่านศาสตราจารย์กิตติคุณแพทย์หญิงกัลปังหาภวกุลครับ ท่านเป็นศิษย์เก่าแพทย์ศิริราชรุ่นที่61ครับ ท่านที่4นะครับท่านศาสตราจารย์กิตติคุณแพทย์หญิงอุ่นใจแววสอนครับ ท่านเป็นศิษย์เก่าแพทย์ศิริราชรุ่นที่63ครับ ท่านที่6นะครับ ท่าน ศาสตราจารย์กิตติคุณนะครับ นายแพทย์ นราแววสอนนะครับท่านเป็นศิษย์เก่าแพทย์ศิริราชรุ่นที่63ครับ ท่านที่6ครับท่านศาสตราจารย์กิตติคุณนายแพทย์บุญเจือธรณินครับท่านเป็นศิษย์เก่าแพทย์ศิริราชรุ่นที่67ครับ นะครับ ท่านที่7นะครับท่านศาสตราจารย์กิตติคุณแพทย์หญิงสุคนนะครับวิสุทธิพันธ์ท่านเป็นศิษย์เก่า แพทย์ศิริราชรุ่นที่67เช่นกันนะครับ ท่านที่8ครับ ท่านศาสตราจารย์กิตติคุณนะครับนายแพทย์มนตรีตู้จินดาครับท่านเป็นศิษย์เก่าแพทย์ศิริราชรุ่นที่67ครับ ท่านที่9ครับท่านรองศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์อติเรกจิวพงศ์ครับท่านเป็นศิษย์เก่าแพทย์ศิริราชรุ่นที่68ครับ ท่านที่10ครับ ท่านศาสตราจารย์พิเศษนายแพทย์สันใจแสงวิเชียรครับ ท่านเป็นศิษย์เก่าแพทย์ศิริราชรุ่นที่68ครับ และท่านที่11ครับท่านศาสตราจารย์เกียรติคุณแพทย์หญิงชนิกาตู้จินดาครับ ท่านเป็นศิษย์เก่าแพทย์ศิริราชรุ่นที่68ครับ ครับ อันนี้ก็ขอบคุณน้องๆนะครับนักศึกษาแพทย์ศิริราชจากสโมสรนักศึกษาแพทย์ศิริราชด้วยนะครับที่วันนี้มาร่วมในการรดน้ำขอพรมาช่วยอาจารย์ผู้ใหญ่นะครับตอนนี้ลูกศิษย์ลูกหานะครับพวกเราชาวศิริราชก็ทยอยกันมานะครับ ขอบคุณครับอาจารย์ ศิริราชเราแน่นเหนียวดุจดั่งเกลียวเชือกฟั่นนะครับ เราจะรักกันฉันพี่น้องนะครับ ความเป็นพี่น้องความเป็นครูบาอาจารย์เป็นสิ่งที่ฝังอยู่ใน DNA ของพวกเราทุกท่านชาวศิริราชครับ ขอบคุณครับอาจารย์ วันนี้นะครับก็มีท่านหัวหน้าภาคนะครับมาจากแทบทุกภาคเลยนะครับตอนนี้ก็ได้มาร่วมในการรดน้ำขอพรนะครับ ครับ ท่านอาจารย์อารีศักดิ์นะครับจากออร์โธปิดิกส์นะครับ ท่านอาจารย์จารุพิมพ์ครับท่านหัวหน้าภาคกุมารเวชนะครับท่านอาจารย์มณีนะครับท่านหัวหน้าภาค สูตินรีเวชนะครับ ท่านอาจารย์เฉนียนครับท่านหัวหน้าภาคศัลยกรรมนะครับศัลยศาสตร์ครับ ความสัมพันธ์แน่นเหนียวดุจดั่งเกลียวเชือกฟั่นนะครับ เรามีทุกวันนี้ก็เพราะว่าครูบาอาจารย์นะครับประสิทธิ์ประสาทสั่งสอนพวกเรามานะครับพระคุณ อันนี้ยิ่งใหญ่ หนักมากนะครับ พวกเราลูกศิษย์นะครับก็ขออนุญาตใช้โอกาสอันเป็นมงคลนี้นะครับในการรดน้ำขอพรท่านอาจารย์เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับกับชีวิตนะครับแล้วก็จะเป็นเครื่องที่ทำให้เป็นกำลังใจกับลูกศิษย์ในการที่จะปฏิบัตินะครับทำดีนะครับต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ ท่านอาจารย์สมชายจากอายุรศาสตร์นะครับ วันนี้ทุกภาคมาหมดเลยนะครับท่านขอบพระคุณท่านหัวหน้าภาคทุกท่านเลยนะครับ ท่านอาจารย์ธวัชชัยครับท่านรองคณบดี คนที่หนึ่งและท่านผู้อำนวยการโรงเรียนแพทย์ครับ ครับ ครับ ท่านอาจารย์จากทางธนาคารเลือดครับท่านอาจารย์อนุวัฒน์ครับท่านรองคณบดีฝ่ายนโยบายและแผนครับท่านอาจารย์สุดสบายครับจากจิตเวชนะครับ ท่านหัวหน้าภาควิสัญญีครับ ครับ ศิษย์เก่ามากมายครับวันนี้ก็ทยอยกันมานะครับ อันนี้ก็ จะบันทึกไว้ในเป็นภาพความแห่งความทรงจำอันดีงามนะครับแล้วก็เป็นการที่ถ่ายทอดด้วยจาก generation สู่ generation ให้น้องๆนะครับวันนี้น้องๆนักศึกษาแพทย์จาก สโมสรนักศึกษาแพทย์ศิริราชก็มาร่วมน้องๆพวกนี้แหละนะครับจะเป็นอนาคตของศิริราชน้องก็จะได้ซึมซับความเป็นศิริราช DNA นะครับความเป็นศิริราชของเราเนี่ยถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นต่อไปนะครับ เสร็จแล้วรอสักครู่นะครับเดี๋ยวจะขออนุญาตถ่ายรูปร่วมกันก่อนนะครับก่อนไปนะครับก่อนเดี๋ยวรอสักครู่ครับสวัสดีครับพี่ ตอนนี้แขกผู้มีเกียรติก็กำลังทยอยมาเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมีพิธีการถ่ายรูปร่วมกันนะครับ ในช่วงท้ายนะครับ โดยที่เดี๋ยวเราจะขออนุญาต ไปยืนด้านหลังท่านอาจารย์ผู้ใหญ่นะครับเดี๋ยวช่างภาพเตรียมนะครับเตรียม รอสักครู่นะครับเดี๋ยวเราจะมีการถ่ายรูปร่วมกันนะครับ ศิริราชเรืองนาม เราคือความสามัคคียึดมั่น เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวดุจดั่งเกลียวเชือกฟั่น เราจะรักกันฉันพี่น้อง เพื่อชื่อเสียงของศิริราช ที่ประสาทความรู้แก่เรา หนักหรือเบาเราจะต้องสู้ให้จนยิบตาเพื่อชื่อเสียงของศิริราชนะครับ วันนี้ก็เป็นการรวมกันนะครับของชาวศิริราชเพื่อมี ที่มีเลือดศิริราชนะครับเข้มข้นนะครับมารวมกันในการรดน้ำขอพรท่านอาจารย์ผู้ใหญ่นะครับ เราเปรียบเสมือนเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับถูกหล่อหลอมมาจากแม่พิมพ์เดียวกันจากท่านอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ตั้งแต่เราเข้ามาเป็นนักศึกษาแพทย์ปีที่1นะครับจากเด็กมัธยมได้เปลี่ยนแปลงกลายเป็นแพทย์นะครับแล้วก็ออกไปรับใช้สังคมก็เพราะพระคุณครูบาอาจารย์ที่คอยประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้นะครับจากเด็กน้อยเปลี่ยนเป็นแพทย์ผู้ที่สามารถไปช่วยผู้ป่วยแล้วก็ทำการทำให้สุขภาพของประชาชนชาวไทยแข็งแรงนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับเดี๋ยวเราจะขออนุญาตถ่ายรูปร่วมกันด้วยนะครับ เดี๋ยวช่างภาพนะครับเตรียมนะครับเดี๋ยวจะขอให้ท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ยืนด้านหลังท่านอาจารย์ผู้ใหญ่นะครับ นะฮะเดี๋ยว นะครับแล้วก็ถ่ายมาจากทางด้านหน้านะครับ ภาพนี้จะเป็นภาพประวัติศาสตร์ครับ นะครับที่เป็นการรวมพลังนะครับของพวกเราชาวศิริราชมาร่วมรำลึกนะครับกตเวทิตาจิตนะครับต่อครูบาอาจารย์นะครับ เดี๋ยวรอกันก่อนนะครับอย่าเพิ่งกลับนะครับ <laughs> สักครู่นะครับสักครู่ ครับ ฝากช่างกล้องเตรียมเลยนะครับเตรียมนะครับ เดี๋ยวจะเป็นภาพประวัติศาสตร์อีกวันหนึ่งนะครับอีกภาพหนึ่งนะครับทุกท่านเดี๋ยวเตรียมนะครับเตรียมนะครับ ครับฝากช่างกล้องตั้งภาพเลยนะครับ เอาน้องๆนักศึกษาแพทย์ครับ ร่วมรดน้ำอาจารย์ได้นะครับมานะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับภายใน5นาทีเดี๋ยวเราจะขออนุญาตร่วมถ่ายรูปร่วมกันแล้วนะครับ จะเป็นภาพประวัติศาสตร์ครับภาพนี้นะครับ ผมแจ้งกำหนดการนะครับในเดือน มิถุนายนวันที่ 28 29 นะครับทางสมาคมศิษย์เก่าแพทย์ศิริราชและก็ทางรุ่น 104 นะครับผู้ที่จะเป็นเจ้าภาพในงานคืนสู่เหย้าจะมีการออกหน่วยนะครับที่จังหวัดกาฬสินธุ์โรงพยาบาลกุสินารายณ์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เรียนเชิญถ้าท่านไหนมีความสะดวกนะครับอยากจะไปร่วมออกหน่วยกับพวกเราชาวศิริราชนะครับชาวสมาคมศิษย์เก่าเรียนเชิญนะครับ ตอนนี้ช่างกล้องเตรียมนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มแล้วนะครับ จากสพสครับมา นายกไปสิงคโปร์ครับไป elective ครับ ครับ งั้นก็ ขออนุญาต เรียนเชิญท่านแขกผู้มีเกียรติทยอย อยู่ด้านหลังท่านอาจารย์ผู้ใหญ่นะครับขอเชิญทางนี้นะครับ ครับเดี๋ยวผมรถครับ
เดี๋ยวพี่กบเป็นพิธีกรให้
พี่กบครับ
พี่กบเป็นพิธีกรแป๊บ
พิธีกรต่อครับ
ครับอาจารย์ที่ยัง ไม่ได้รดน้ำครับเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญนะครับ ผมว่าจริงๆปีหนึ่งเรามีแค่ครั้งเดียวสำหรับรดน้ำผู้ใหญ่เรียนเชิญอาจารย์กิรติเลยนะครับเรียนเชิญครับ เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปไหนนะครับอาจารย์ครับเดี๋ยวเราจะรอถ่ายรูปร่วมกันนะครับนะฮะ รอถ่ายรูปร่วมกันนะครับ อาจารย์โต๊ะจะเรียนเชิญเลยครับอาจารย์สุรศักดิ์เรียนเชิญครับอาจารย์ครับ น้องๆด้านหลังที่ยังไม่ได้รดน้ำอาจารย์ผู้ใหญ่เรียนเชิญเลยนะครับ
เข่าดีเข่าดีหัวหน้าโตเข่าดีอาจารย์โต๊ดผมยังเข่า
ครับ ฝากเรียนเชิญนะครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับท่านอาจารย์ทุกท่านครับได้ทยอยไปยืนด้านหลังท่านอาจารย์ผู้ใหญ่นะครับ เดี๋ยวเชิญเข้าทางนี้นะครับ ช่องทางนี้นะครับอาจารย์แล้วเดี๋ยวเราจะร่วมกันถ่ายภาพนะครับ ส่วน น้องๆ Resident นะครับเรียนเชิญครับน้องๆนักศึกษาแพทย์เดี๋ยวเป็น ด้านหน้านะครับเป็นแถวหน้านะครับ เข่ายังดีนะครับขออนุญาตเรียนเชิญมาเป็นแถวหน้านะครับ เรียนเชิญครับเรียนเชิญครับ ได้ครับ เรียนเชิญครับอาจารย์ครับ ภาพประวัติศาสตร์นะครับภาพนี้เราจะเผยแพร่นะครับ ไปทั่วทั้งประเทศไทยและโลกใบนี้เลยนะครับเป็นภาพแห่งประวัติศาสตร์ครับ ครับ ความสัมพันธ์แน่นเหนียวดุจดั่งเกลียวเชือกฟั่นครับ ครับ ครับ เชิญนะครับ ครับ ครับแถว4ก็ได้นะครับแถวพิเศษครับแถวพิเศษ ครับ เรามี4แถวเลยนะครับ โอ้วันนี้ลูกศิษย์ลูกหาเรามากันอุ่นหนาฝาคั่งจากทุกภาควิชาท่านหัวหน้าภาควันนี้ให้ความสัมพันธ์กับวันนี้มากครับ นี่เรามาร่วมกันนะครับ ท่านคณบดีนะครับท่าน รองคณบดีแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ นะครับ ภาพประวัติเดี๋ยวเราจะบันทึกภาพประวัติศาสตร์ด้วยกันนะครับ นะครับฝากช่างกล้องเดี๋ยวให้สัญญาณด้วยนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราเป็นท่าปกติก่อนนะครับท่ามาตรฐานนะครับ ขยับนิดหนึ่งนะครับ ได้ครับ ภาพนี้จะขออนุญาตนำให้ท่านอาจารย์ประภัสนะครับ รองคณบดีฝ่ายสื่อสารองค์กรท่านช่วย เผยแพร่ให้กับทางประชาคมศิริราชทุกท่านนะครับขอบคุณครับ วันศิริราชนะครับ ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ เป็นอันเสร็จพิธีนะครับ ลูกศิษย์ก็ได้รับพรนะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์ทุกท่านนะครับที่กรุณามาให้ลูกศิษย์ได้รับพรในวันนี้นะครับขอบพระคุณครับอาจารย์ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เชิญเชิญเชิญ ครับ ทางสมาคมศิษย์เก่าก็มีของที่ระลึกมอบให้กับท่านอาจารย์ทุกท่านด้วยนะครับเป็นผ้าขนหนูนะครับลายเป็นโลโก้ของสมาคมศิษย์